ว้าว อร่อยชื่นใจ ถึงแล้ว อยู่ตรงนี้ไง
คิดถึงเหมือนกัน
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า แม่คะหนูร้อนมากเลยค่ะแม่
ร้อนมากเลยเหรอคะ
หนู หนูร้อนมากเลย
ใช่ครับ
โอ้
ค่ะแม่
นี่เหงื่อเปียกกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ดูพี่โตสิเหงื่อตกเลยอะโอ้โห เปียกไปถึงคอก็มี โอ้โห โอ้ต้นน้ำก็เหมือนน้ำตาเลยอะไหลไปทั่วหน้าเลยอะ
และหนู ล่ะ
น้องหอมไม่ค่อยมีเท่าไหร่แสดงว่าน้องหอมไม่ค่อยร้อน
น้องหอมชอบหนาว
น้องหอมร้อนไหมคะ
ร้อน
อ๋อร้อน ร้อนร้อนแบบนี้นะ เราต้องมากินกะลินกะลิน
ไอ ไอติม
ไอศครีม
ไอศครีม
เนสเล่
โม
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 จิ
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 บา
บราวชู
ไม่ได้ค่
ชูก้า
ก้า
ะ
อยากกินแล้วใช่ไหม
ใช่
กินแล้ว
แต่ว่าไม่มีอ่ะ
เอ้า
นู่น
อยู่ไหน
นั่นนั่นครับ
นู่น
นู่นไหน
นั่น นู่นไง
โอเค เดี๋ยวเราจะ เอา
ไอ
ไอศครีมเพราะอากาศร้อนมากเลย
ว้าวขอบคุณครับแม่
ครับ แกะเลยนะครับ เป็นรสใหม่เลยนะคะที่ลองมาจากโมจิอะไรนะ
อย่าขี้แม่น้ำแข็ง
ไข่เค็มใช่ไหม
ไม่ใช่ไข่เค็มครับ
ไม่ใช่ คืออันนี้เป็นรสจากต่อจากโมจิไข่เค็มไง
เนเน่โมจิไข่เค็ม
มาแล้ว
นี่โมจิแกเลยครับไออาหอมรีวิว
นี่ที่เซเว่นเพิ่งมาส่งเลยนะคะ
นะครับ อุ้ยมีมังกรด้วยครับ
มีมังกรด้วย โอ้โห มังกร
มังก
มังกรกินโมจิ
ร
เฮ้ยแม่ไข่มุกแม่เขาแบบว่ามันมีไข่มุกอยู่ครับ
ยืดเลยอะ ตรงไหนมีไข่มุก
นี่ไข่มุกกับตรงนี้ไข่มุก
นี่ตรงกลางเลยใช่ไหม
มีไข่มุกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวลองกินนะ
เขาใช้สีธรรมชาติในการทำด้วยนะคะ น่าทานมากเลย แต่ถ้าเรารอนานกว่านี้ มันจะละลายนะ
ละลาย ใช่ครับเจอแล้วครับ ว้าว โอ้ เป็นลูกวงกลมครับ
น่าทานไหมคะ
น่าทานครับ
น่าทานมีเกล็ดน้ำแข็งติดอยู่ด้วย
ติ้งติ้ง
นี่มีเกล็ดน้ำแข็งด้วย
ติ้งติ้งติ้งถึงหนูไม่มีแล้วหนูแค่มือแล้ว
ตอนนี้อยากทานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วทานเลย
ทานยังไงครับ
เอาออกมาครับ แล้วก็กัด กัดไปตรงกลางที่มีไข่มุก
เอาออกมา
บราวชูก้า
ออกมา เนี่ย
เหนียวนุ่ม
เป็นไง เหนียวนุ่ม
แล้วหนูก็มีไข่ ดูนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อร่อยอืม
อร่อย นี่ตรงนี้เป็นไอติมใช่ไหมคะ
ว้าว
ว้าว โอ้เป็นรูปแบบนี้เลย
ไข่มุก
เจอไข่มุกบราวน์ชูก้าใช่ไหมครับ ตอนตอนนี้รสชาติเป็นยังไงบ้าง
หวานครับ
คือถ้ายังไม่ถึงไข่มุกอะหวานไหม
ไข่มุกนิ่มครับ ไม่ให้ไข่มุก
หวานครับ หวานแต่อ่าแล้วพอไปเจอไข่มุกเป็นไงบ้าง เพราะว่าไข่มุกตัวนั้นนะเป็นบราวน์ชูก้าไงจะมีเป็นน้ำตาลไง
นิ่มๆครับ
น้ำน้ำตาลไข่มุกก็จะมีความหวานเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
อืม
เอาตุ๊กตาอร่อย
กินเหรอ
อืม
อุ้ย
ดูลาลาปาลากาบาลังกีดูดูซีซีปาลากาปาโตโต
เพลงอะไรเนี่ย โอ้โห อารมณ์ดีขึ้นมาเลยพอได้กินไอศครีมเข้าไป
อันนี้มันที่โรงเรียนครับ
นี่ น้องหอมน้องหอม
เอาไปแล้วไข่กินไข่มุกมัน
น้องหอมถึงแล
อ้าว้
ว อยู่ตรงนี้ไง
ที่ถึงเหมือนกัน ที่ถึงเหมือนกัน
พี่โตถึงตรงไหน ถึงตรงนี้ โอ้โห ยืดหนุบหนับ
น้องถึงเหมือนกัน
ถึงตรงกลางไข่มุกเลย อ
อืมื
ม ไอศครีมไข่มุก
น้ำกินไข่มุกแล้วนิ่มมาก บาจูก้า
ปลาชูก้า
โอ้
เหนียวหนึบหนับ
อีกแน่ มาบูจ้า
อ๋อ อร่อยชื่นใจ เปิดปากทั่วไป เต็มเลย งงใช่ไหมเพลงนี้
จะมี
แต่ทุกคนเขาไม่งงเพราะเขาเห็นกันแล้ว
มันมีที่อันต้องตัดด้วย
เปื้อนยันแก้มเลยค่ะ
ไม่เปื้อนไม่เปื้อน
เปื้อนเต็มปากเลย โอ้โห ไอศครีมนะคะทำให้พวกเราหายร้อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หายร้อนแล้วก็อารมณ์ดี อารมณ์ดีมากเลย อร่อยด้วย อือหื
หนุ่มไปเล่นที่สามย่านะ
อ ไอศครีมหลุดมาจากโมจิแล้วต้นน้ำ
เย้ ดีนะที่มีไข่มุก
มีไข่มุกตามติดๆเลยนะครับ ไข่มุกนี่บอกว่าถ้าเจ้าไอศครีมไปไหน ฉันจะไปด้วย อือหือ ยืดหนึบหนับ
โง่
เราเคยกินโมจิไข่เค็มกับอันนี้แล้วอันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้ครับ
คือพี่โตจะชอบอันนี้ใช่ไหมครับ พี่โตไม่ค่อยชอบไข่เค็มใช่ไหมครับ
มันมันเค็มครับ
มันเค็ม
ไข่เค็มอ่ะ
แล้วก็น้องหอมชอบไข่เค็มไหมคะ น้องหอมชอบไข่มุกหรือไข่เค็มคะ
ไข่เค็ม
อ้าว อันนี้มันไข่มุกร่วงหมดแล้ว โอ้โห
ไข่ม่วง
สามหมูซ่าก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกหนึ่งถุงใช่ไหมคะ เป็นของคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณแม่นะคะ จะเอาลองเอาใช้มีดตัดตรงกลางดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะให้เห็นชั้นกันชัดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เราก็เอาออกมาจากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วเราจะตัดเลยนะ
เดี๋ยวให้พี่โตนะคะเป็นคนตัดนะคะ
หนูอยากเห็นค่ะไข่มุก ตัดแล้ว
ตัดกลางแล้ ว ว้าว เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ก็อยากกินไหม
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะต้องขอตัวลาทุกคนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับกดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะ
บ๊ายบายนะคะ กดติดตามก่อนนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน